รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Episode 6, English Wisdom.
รับรู้รู้รอบภาษาอังกฤษวันนี้ขอเสนอ EP 6 การพูดแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆ
Hello everyone, my name is Wisdom. Welcome to English Wisdom.
สวัสดีค่ะ Wisdom ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
English Wisdom.
รับรู้รู้รอบภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการพูดแสดงความคิดเห็นรูปแบบต่างๆ รวมถึงการพูดแสดงความต้องการ การต้อนรับและการขอโทษในสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ใช้ในการถามถึงความคิดเห็นของคู่สนทนาและคนอื่นๆกันค่ะ
What do you think about? Of?
คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ
What do you think about this bag? What do you think of this bag?
What is your opinion of?
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่อง
What is your opinion of modern education?
What do you feel about?
คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ
What do you feel about the new policy?
Don't you think?
คุณไม่คิดว่าหรอกหรือ
Don't you think Tom Yum is good?
Do you agree with?
คุณเห็นด้วยกับหรือเปล่า
Do you agree with this answer?
นั่นคือตัวอย่างคำถามนะคะ และเมื่อถูกถามวิธีการตอบก็มีหลายคำตอบ โดยตัวอย่างต่อไปนี้เป็นคำตอบที่แสดงความเห็นด้วย หรือการยอมรับไปชมกันค่ะ
I think so.
ฉันก็คิดแบบนั้น
I think so too.
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
You're right.
คุณคิดถูกหรือคุณพูดถูก
I agree.
ฉันเห็นด้วย
I agree with your idea.
ฉันเห็นด้วยกับความคิดของเธอนะ
I totally agree.
ฉันเห็นด้วยกับเธอเต็มที่เลย
That's true.
หรือ
It's true.
นั่นเป็นเรื่องจริง หรือมันเป็นเรื่องจริง
Certainly.
หรือ
Definitely.
อย่างแน่นอนที่สุด ไปดูตัวอย่างการถามและการตอบอีกครั้งค่ะ
What do you think of this idea?
I totally agree.
What do you think of this idea?
I totally agree.
What is your opinion of what I just said?
I think you're right.
What is your opinion of what I just said?
I think you're right.
How do you feel about this news?
I agree with the reporter. I think it's true.
How do you feel about this news?
I agree with the reporter. I think it's true.
Don't you think it's beautiful?
Definitely.
Don't you think it's beautiful?
Definitely.
Do you agree with this answer?
Certainly.
Do you agree with this answer?
Certainly.
และนั่นเป็นตัวอย่างการตอบคำถามประเภทบอกความคิดเห็นค่ะ แต่เพื่อนๆจะเลือกใช้คำตอบแบบไหน อย่าลืมดูที่คำถามก่อนด้วยนะคะ เพราะถ้าเลือกตอบไม่ถูก คนถามอาจจะสับสนได้ค่ะ ต่อไปประโยคคำตอบเชิงแสดงความคิดเห็นที่เป็นรูปปฏิเสธ หรือไม่เห็นด้วย จะมีวิธีการตอบดังนี้ค่ะ
Yes, but
ก็ใช่นะ แต่ว่า
I don't agree.
ฉันไม่เห็นด้วย
I don't know.
ฉันไม่รู้
I am not sure about that.
ฉันไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่องนั้นเท่าไหร่
I don't go along with you on that.
ฉันไม่เห็นด้วยกับเธอในเรื่องนั้น
This is a good point, but
นี่เป็นประเด็นที่ดีนะ แต่ตามไปดูวิธีการตอบในประโยคคำถามกันค่ะ
What do you think of this idea?
This is a good point, but I think we have other options too.
What do you think of this idea?
This is a good point, but I think we have other options too.
What is your opinion of what I just said?
I don't go along with you on that.
What is your opinion of what I just said?
I don't go along with you on that.
How do you feel about this news?
I don't know.
How do you feel about this news?
I don't know.
Don't you think it's beautiful?
I don't agree. I think this one is more beautiful.
Don't you think it's beautiful?
I don't agree. I think this one is more beautiful.
Do you agree with this answer?
Yes, but other members might not agree with it.
Do you agree with this answer?
Yes, but other members might not agree with it.
ไปต่อกันเลยนะคะ Wisdom ขอนำเสนอประโยคพูดเพื่อแสดงความต้องการและการตอบรับ โดยจะมี 5 ประโยคง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ฝึกฝนกันในวันนี้
I would like to have some.
ฉันต้องการ
I want to go to.
ฉันอยากไป
I need.
ฉันอยากได้ Wisdom ขออธิบายเพิ่มเติมสำหรับคำว่า
Would like.
และ
Want to.
ซึ่งทั้งสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันคือ อยากหรือต้องการ แต่ความแตกต่างอยู่ที่
Would like.
เป็นคำพูดที่สุภาพกว่า
Want to.
ค่ะ นอกจากนี้หลายคนยังสับสนกับคำว่า want และ need เนื่องจากมีความหมายเหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างคือ need เป็นสิ่งที่เราต้องการและมีความจำเป็นมากๆ หรือไม่มีไม่ได้ค่ะ ไปดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
I am hungry. I would like to have some bread.
ฉันหิว ฉันต้องการขนมปัง
It is a boring day. I want to go to the beach.
มันเป็นวันที่น่าเบื่อจริงๆ ฉันอยากจะไปชายหาด
I am very thirsty. I need some water.
ฉันกระหายมาก ฉันอยากได้น้ำดื่ม สำหรับประโยคการตอบรับเมื่อมีคนเสนอบางสิ่งบางอย่างให้เรา จะมี2วิธีการตอบอย่างง่ายๆ ดังนี้ค่ะ
Yes,
หรือ
please do.
ค่ะ หรือเชิญเลยค่ะ
Sure.
ตกลงค่ะ เพื่อนๆอาจจะยังสับสนว่าจะใช้จริงๆอย่างไรในประโยคตามไปดูตัวอย่างกันค่ะ
Do you want a cup of coffee?
Yes, I do.
Would you like me to put some cheese on your sandwich?
Please do. Thank you.
นอกจากประโยคพูดเพื่อแสดงความต้องการและการตอบรับแล้ว Wisdom ยังมีประโยคสำหรับพูดในสถานการณ์ที่เพื่อนๆต้องการขอโทษกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาฝากกันค่ะ รวมถึงการพูดตอบรับเมื่อมีคนมากล่าวคำขอโทษกับเราด้วย
I am sorry.
หรือ
I am very sorry. I am so sorry.
ฉันขอโทษจริงๆ
I apologize for.
ฉันขอโทษเรื่อง
I am sorry to bother you.
หรือ
I am sorry to interrupt you.
ฉันขอโทษที่รบกวนเธอนะ
Sorry to have kept you waiting.
ขอโทษที่ต้องให้รอน่ะ
Don't worry.
หรือ
It doesn't matter.
ไม่เป็นไรหรอก
Forget it.
ลืมมันไปเถอะ ไปดูการใช้ในประโยคตัวอย่าง เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพและเข้าใจในการใช้มากขึ้นค่ะ
I am sorry, I just broke your dish.
Don't worry. I don't like it anyway.
I am sorry to bother you. May I borrow your backpack?
Sure.
Sorry to have kept you waiting.
Forget it. I just arrived only 10 minutes ago.
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆ และก่อนลากัน Wisdom ก็มีคำคมดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคยสำหรับวันนี้ขอเสนอคำคมที่ว่า
It's not enough to just start. You have to keep going too.
แค่การเริ่มต้นมันยังไม่พอ แต่คุณต้องพัฒนาต่อไปได้เรื่อยอีกด้วยสำหรับวันนี้ Wisdom และรายการ
English Wisdom.
รอบรู้ รู้รอบภาษาอังกฤษต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
See you everyone. Bye.